ขับยังไงนะ โอ้ มาแล้ว โอ้ย
โดด
ไหนขับยังไงอะ โอรักคันนี้ไหม
นะ
รัก
รถ
ไหนรถ หยุด มันไปไม่ไหวใช่ไหมโอ้ยกมาเลย
ยึบ จะ
ในรองเท้าหน่อย
ไปไหนอะครับ โอ้ร่วงแล้วร่วงแล้ว
หนึ่ง โดด จับโดด โดด โดด
ไหนมันไปไหนล่ะ โอ้ไปแล้ว
เอาใส่รองเท้าก่อน พี่ครับใส่รองเท้าก่อน
โดน แม่ โดด โดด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 
เดินอะไรอย่างนั้น <laughs> เดินอะไรอย่างนั้น
โดดโดด
ไหนเนี่ย ทำไมเดินถือเดินไปไกลยังเลยอ่ะ เอ้าทำไมขับชนตัวเองอ่ะ โอ้มันชนโน้นนะโอ้ไปยืนอยู่ข้างหน้ามันนี่ครับ โอ้ยมันขึ้นไหวไหมนะ โอ้ไหวไหมนะ โอ้มันติดมันติดทำยังไงอะทีนี้ โอ้ กลัวเหรอกลัวทำไมอะโอ้เป็นคนขับเองก็อ่ะขับสิขับขึ้นอีกสิขับไหวไหม โอ้มันติดเหรอมันติดเหรอ โอ้ไปไหนอะ โอ้ไปขับตรงนั้นนะไหนขับให้พ่อดูสิ โอ้ไปแล้ว